นายได้เปดกินแครอทได้หรอคะไหนได้เปดกินแครอทโอ้โหหมดเลยไม่หมดเลยอันอิ่มมาก Why d ี d he eat like that? เสร็จสักอันอีอีร่วนร่วนกัก้อนก้อนอีฟุอ๋ออืมก็อิ่มสิต้นแครอทอันเบลลัมเลยไหนดูซิมีอะไรมั่ง ม,มีอิตเตกมิเตะเอ,อ,อ่ะใส่ไว้มิมตเตโอ้ได้ได้สามตัวเลยหรอคะตัวนี้มันขาดนะขาในปีที่แล้วลูกเป็นไรล่รนะคะ ใส่ไม่ได anyway, <si> ้เต็มแล้วใส่ไม่ได้ไอ้แต่ปานนี่ขอพี่เอลซ่าแต่ป่านของพี่เอาพี่เอลซ่าหมดเลยหรอกค่ะเอลซ่าได้ตื่นขึ้นมาเห็นเห็นเห็นอิสต์ร์แรบบิทไหมเมื่อคืนได้ยินเสียงอิสต์ร์แรบบิทไหมคะ yeah do you think his height hits up mm -hmm. chica hunting egg.

The cabbage, I look. Hey! Why? He's about to play with Bluey. Oh, I can Bluey. What? How many eggs you got? Oh! Wow. Oh, more eggs. 3, 4, We have to try and find more. Do you think there's more? ออาตะก้าไปแล้วอาตะก้าไปใส่แล้ว シフォン。<laughs> tengok หมดแล้วค่ะย a h ู้เราใส่อิสต์เบอร์นี่เลยคืนตื่นทานอิสตเตอร์บนี่ไหมคะได้ยินเสียงก็ก็กๆก็กคะอิสเตอร์บนี่มาทางไหนนะอิสตเบอร์นี่ ถ้าอัลเบอร์นเดนแรงนะสันจะกระโดดไว้ก็อัละบอว์นี้ก็เดินเต็มช้าๆไปใช่โอ้ใช่าดูนี่ก่อนลูกอันนี้อันนี้มันมีรอยเท้ามีรอยเท้าไปตรงนี้เปิดดูสิดูสิไม่ีอะไรในนั้นอ่ะอิตเตอร์บันนี่มาตรงนี้ใช่ไหมคะมาเล่นของเล็กอิตเตอร์บันนี่เดินผ่านตรงนี้ก็ไม่อะไรแน่เลยเปิดดูสิ เกอไเดกไม่ใช่หนูหนูไม่เอาตุ๊กตาออกมาล้วลูกหนูไม่ชอบเหรอคะอิตาบันนี่เอาไว้ เอาไว้ให้แต่บนันฉันไปแล้วนะฉันเอากระต่ายไว้ให้ก่อนนะเธอจะได้จำฉันได้จำได้แล้วจำได้แล้วชอบไหมคะกระต่ายหูยาว เดี๋ยวทำให้รอให้นะคะ mes papa Oh, yeah. the rabbit. Oh, yeah. oh, it's the rabbit. Mm -hmm. Oh, the rabbit. I don't like it. This one. I don't like it. I think it's the same. Just yeah. different color. Yeah. I love it. 对。 ฉีกเลยลูกฉีกเลยฉีกฉีกอแบบนี้ฉีกได้ไหมคะไม่ได้ไดหรอ Oh, your favorite is it? Oh. You got a lot of chocolate. <laughs> Thank you. To, to my chocolate. A lot, a lot, a lot of chocolate. Really? <laughs> really? <laughs>